สาบานกันนะว่านี่ไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆใช่ไหม โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือไกด์ของผมก็งี้แหละกับ Lingsha สาวฮิวสุดสวยจากเผ่าวิดิฮาร่า ไม่ได้หมายถึงแกเว้ย โดยหัวข้อหลักๆของเราวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยครับ และสำหรับใครที่กำลังสงสัยและลังเลว่า Lingsha เนี่ยจำเป็นต้องกดจริงๆไหม หากใครสนใจข้อมูลตรงช่วงไหนแล้วแล้วก็ผมก็ขอแนะนำให้กด time stamp และพุ่งไปดูตรงส่วนนั้นได้เลยครับ เริ่มกันเลยครับ Lingsha ตัวละคร ห้า ดาวผ่านเฟื่องฟูที่มีจุดเด่นในเรื่องที่ฮิลแรงมาก แถมมีฮิลฉุกเฉินด้วยนะ พร้อมกับล้าง debuff หมู่ แปะสถานะใส่ศัตรูให้โดน damage จากการทำลายล้างเพิ่มขึ้น และแน่นอนว่าตัวของนางเองเนี่ยก็สามารถทำ damage ได้เช่นกันครับ แต่ต้องเป็น damage จาก super break นะ ถึงจะดี มาดูที่สกิลพรสวรรค์กันก่อนครับ Lingsha เนี่ยจะทำการเรียกน้องกระตุยเข้ามาในแถบ action ตรงนี้นะ คล้ายๆกับปุ่มของโทปาสเลย แต่เราเนี่ยจะต้องทำการกดสกิลเทคนิคก่อนเข้าการต่อสู้ถึงจะเรียกน้องออกมาได้นั่นเองหรือไม่ก็ในเวลาต่อสู้เนี่ยเราก็กดสกิลต่อสู้ก่อนนะครับน้องเนี่ยถึงจะออกมาเช่นกันครับโดยจำนวนครั้งที่น้องสามารถ action ได้เนี่ยจะสามารถดูได้จากตรงนี้นะว่าน้องกระตุยเนี่ยเหลือการโจมตีอีกกี่ครั้งส่วนการจะเติมแต้ม action นั้นเราสามารถเพิ่มได้จากสกิลต่อสู้เท่านั้นนะครับและก็จะสามารถเพิ่มได้สูงสุดแค่ห้าครั้งนะครับเพราะหลังจากที่ถึง turn น้องกระตุยแล้วเนี่ยน้องก็จะทำการโจมตีต่อเนื่องใส่ศัตรูทั้งหมดและจะสุ่มสร้าง damage เพิ่มเติมใส่ศัตรูอีกหนึ่งตัวที่มีค่าเกราะ toughness ไม่ใช่ศูนย์และก็เป็นจุดอ่อนไฟก่อนเสมอครับพร้อมกับทำการ heal และล้าง debuff ให้กับฝ่ายเราออกคนละหนึ่งอย่างทุกคนด้วยนั่นเองครับสกิลต่อสู้ครับเมื่อใช้งาน Lingsha เนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดพร้อมกับ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนและเร่ง action ให้น้องกระตุยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มค่า action ของน้องกระตุยเนี่ยให้อีก สาม ครั้งด้วยนะครับส่วนท่าไม้ตายนะครับ Lingsha เนี่ยก็จะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดเช่นกันเหมือนกับสกิลต่อสู้เลยแต่จะดีอย่างตรงที่ว่าสกิล ulti นะครับจะแปะ buff ให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage จากการทำลายล้างเพิ่มขึ้นเป็นเวลา สอง turn และก็จะทำการ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนอีกทั้งยังเร่ง action น้องกระตุยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองครับสรุปง่ายๆสำหรับสกิลพวกนี้ก็คือทุกการกระทำของ lingsha มันคือการ heal ตลอดนั่นเองครับถ้า lingsha เนี่ยไม่ตีปกตินะเอ้ามัน heal ตัวเองได้ไงวะส่วนสกิล test ใหญ่ สาม อันนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการที่ lingsha โจมตีปกติและจะฟื้นฟูพลังงาน สิบ หน่วยให้กับการโจมตีปกติของเธอทุกครั้งนั่นเองส่วนที่สองนะครับ lingsha เนี่ยจะแปลงค่า break effect เป็น เอ ที เค กับโบนัสรักษาโดยการที่จะได้รับโบนัสสูงสุดจากค่าตรงนี้นะครับเราต้องทำค่า break effect ให้ได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าหากเราเอาไปเล่นคู่กับทีม super break แล้วเราก็ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ็ม ซี Harmony หรือ raidenmei เนี่ยสองตัวนี้เนี่ยก็จะแจกค่า break effect ให้เราถึงอยู่แล้วแน่นอนครับถ้าคุณไม่ทำ break effect มันต่ำเกินไปนะแล้วก็ test สุดท้ายครับ test อันที่สามการ heal ฉุกเฉินการ heal ฉุกเฉินก็จะคล้ายกับของ luocha แต่จะดีกว่าตรงที่ heal ฉุกเฉินของ lingsha เนี่ยจะ heal ได้ทั้งทีมนั่นเองโดยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเพื่อนร่วมทีมคนใดคนหนึ่งในทีมเราเนี่ยเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้องกระตุยก็จะทำการ action ออกมาโจมตีทันทีและแน่นอนว่า การ action ของน้องกระตุยอันนี้เนี่ยจะไม่เสียค่า action ของน้องที่เก็บ stack อยู่นะครับแต่จะมี cooldown อยู่ที่สอง turn นั่นเอง หน้าที่หลักๆและวิธีการเล่นของ lingsha นะครับหลักๆแล้วเนี่ย lingsha เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่แค่ heal อย่างเดียวนะครับแต่เป็นตัว debuff ที่ทำ damage ได้นิดหน่อย แต่จะทำได้แค่เฉพาะกับทีมสาย super break นะเพราะตัวของ lingsha เนี่ยเป็นตัวละครที่ทำค่า break effect สูงๆคล้ายๆกับลุงกาแลเกอร์เลยแต่ลุงแกเนี่ยดันตกกระป๋องมาแล้วเพราะ lingsha สามารถตีหมู่ได้นั่นเองแถมยังออกการโจมตีบ่อยด้วยส่วนวิธีการเล่นนะครับนั้นง่ายมากๆขอแค่เราพยายามเลี้ยงน้องกระตุยให้อยู่ได้ตลอดก็พอแล้วครับแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องใช้ skill ต่อสู้บ่อยๆนะครับกดเฉพาะตอนที่ action ของน้องกระตุยเนี่ยมันเหลืออยู่สักหนึ่งครั้งหรือไม่ก็สองครั้งก็ได้ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ทำการโจมตีปกติไปก่อนได้เรื่อยๆเลยเพราะยังไง lingsha เนี่ยก็จะมี test ที่ช่วยเรื่องพลังงานอยู่ด้วยจากการโจมตีปกตินั่นเองยังไงเราก็เก็บพลังงานพอที่จะกด ulti ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะครับขอแค่ใส่สร้อยพลังงานนะแต่ถ้าหากใครยังไม่มีเพชรกด lingsha แล้วเราก็ผมขอฝากร้านเติมเกมอย่าง Easy Card ร้านบริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกม Zenless Zone Zero ที่มีให้เติมผ่านทั้งแบบ ไอ ดี Pass และก็แบบ ยู ไอ ดี แถมเราเนี่ยก็ยังสามารถเข้าไปเติมเองได้ด้วยนะผ่านทางเว็บไซต์ของ Easy Card หรือถ้าหากใครไม่สะดวกเติมเองนะครับและอยากสอบถามเกมเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปทักถามทางเพจโดยตรงได้เลยนะกลับมาดูกันต่อที่ แอล ซี และ relic ที่เลือกสวมใส่กันครับแน่นอนว่าอย่างแรกเลยก็ต้องเป็น แอล ซี ประจำตัวแต่จริงๆแล้ว แอล ซี ประจำตัวของ lingsha เนี่ยไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นนะครับสามารถข้ามไปใช้ แอล ซี สี่ ดาวอันอื่นได้เลยที่แนะนำมากๆเลยก็จะเป็นของลุงกาแลเกอร์ที่จะช่วยเรื่องเพิ่มค่า break effect ให้กับตัวของ lingsha ได้ไม่ได้ทำให้ตัว lingsha เนี่ยปั้น stack ได้ค่อนข้างง่ายแถมมี damage ในตัวเองที่สูงด้วยแล้วก็ แอล ซี อันนี้สามารถหาแลกฟรีได้จากร้านค้า เอ็ม โอ ซี นะถ้าใครเล่นก็ต้องแลกได้อยู่แล้วล่ะส่วนอันอื่นนะครับจะเป็น แอล ซี นาตาชาอันนี้เนี่ยก็ใส่ได้เช่นกันจะเร่งฟื้นฟูพลังงานจะให้กับตัวเองได้ ulti บ่อยถือว่าดีมากแต่ไม่ได้จำเป็นเพราะเราใส่แค่สร้อยฟื้นฟูก็แก้ได้แล้วหรือไม่ก็ถ้าอยากจะใส่ แอล ซี นี้จริงๆก็ไปใส่สร้อย break effect เอานะครับส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นของน้องไปลู่ที่แลกได้จากร้าน เอ็ม โอ ซี เช่นกันครับอันนี้เนี่ยจะดีตรงที่ว่าช่วยเรื่อง gen พลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ใช้ ulti ได้ไวขึ้นนั่นเองครับแต่มันก็ไม่ได้จำเป็นครับแนะนำก็กลับไปใช้ แอล ซี ลุงกาเลเกอร์เนี่ยดีสุดแล้วครับมาดู relic ที่น่าใช้กันต่อครับแน่นอนว่าถ้าอยากให้ lingsha มี damage ก็ใส่เซต Iron Cavalry สี่เซตได้เลยครับแต่ถ้าใครไม่อยากจะใส่เซตนี้แล้วเราก็จะใส่ยำเป็นสองทำลายล้างกับสองทำลายล้างก็ได้นะครับปั้นค่า stack ทำลายล้างง่ายดีส่วนประดับเนี่ยถ้าเราเล่นกับทีมไฟไฟแล้วเราก็ผมขอแนะนำให้ใส่เป็นเซต Fog ได้เลยครับเพราะไฟไฟเนี่ยแปะจุดอ่อนไฟได้นั่นเองหรือจะไปใส่เซตทาเลียก็ได้ครับอันนี้ก็ให้ break effect เยอะเช่นกันส่วนออฟหลักที่เราควรหานะครับสำหรับตัว lingsha แล้วเนี่ยเสื้อจะใส่เป็น เอ ที เค รองเท้าเนี่ยจะใส่เป็น speed ลูกแก้วจะใส่เป็น เอ ที เค ส่วนสร้อยเนี่ยก็จะใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานครับส่วนออฟรองที่เราต้องหาก็ตามเลยเลยครับ break effect speed อย่างต่ำเนี่ยเอาให้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ก็โอเคแล้วครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะใส่เป็น เอ ที เค แล้วก็ต้านทานสถานะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากเล่น lingsha เป็นสาย ดี พี เอส โจมตีต่อเนื่องผมแนะนำเลยว่า ไม่ต้องเล่นครับ แรงไม่เท่าสาย super break แน่นอน แถมปั่นยากด้วย แต่ถ้าขายปั่นไม่ยากก็ไปขโมยของโทปาสมาใส่ก็ได้นะ ถ้าอยากเล่นจริงๆอ่ะ ส่วนการจัด heal นะครับสำหรับตัว Lingsha แล้วเนี่ย ถ้าไม่นับเรื่อง debuff กับทำ damage super break แล้วเราก็เป็นตัว heal ที่ไปได้กับทุกทีมเลยนะ ไม่ต้องคิดมากเรื่องที่จะเอาไป buff อย่างเดียว แต่ถ้าทีมที่ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นทีมไฟไฟแฟนของพวกเราอยู่แล้วละครับ เพราะไฟไฟสามารถแปะจุดอ่อนไฟใส่ศัตรูได้ Lingsha ก็จะช่วยลดเกราะ toughness ใส่ศัตรูได้ไวขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าทุกคนไม่มีไฟไฟก็ยังสามารถเอาไปเล่นกับทีม follow up อย่างตัว feixiao ได้เช่นกันครับ เพราะเวลาน้องกระตุยของ Lingsha ออกมาโจมตีจะช่วยทำให้เก็บ stack ulti ให้ feixiao ได้ไวขึ้นนั่นเอง แถมน้องก็ออกการโจมตีบ่อยด้วยนะครับ บ่อยกว่ากาแลเกอร์ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ Lingsha จำเป็นต้องกดจริงๆไหม เอาตรงๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อวยน้องไฟไฟก็ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ ถึง Lingsha เนี่ยจะเอาไปเล่นกับทีมอื่นได้ดีเหมือนกัน อย่างทีม feixiao เนี่ย แต่ตัวของ Lingsha เนี่ยมันก็ไม่ได้คุ้มค่าเท่า aventurine สักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า aventurine เนี่ยมันช่วยเพิ่ม damage cri dam ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนั่นเอง ผมก็เลยไม่แนะนำว่าอยากจะให้กด Lingsha สักเท่าไหร่ครับ ถ้าเราไม่ได้ขาดตัว heal จริงๆนะ แต่ถ้าอวย Lingsha หรือว่าอวยไฟไฟแฟนของพวกเราแล้วแล้วก็ก็กดตามใจตามสบายเลยครับ แต่ถ้าไม่ซีเท่าไหร่ก็กลับไปใช้ลุงกาเลเกอร์ก็ได้นะ เพราะลุงแกอุตส่าห์มีฮาเลมเป็นของตัวเองทั้งที